สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาสูบน้ำจับปลากันครับทำอะไรก็ได้ทำ
มาตอนเก็บมัน
สามพันสามพันวัดเบิ่งเอาพอแล้วพี่น้องหมานบ่
นี่แล้วต้องเตรียมการเนี่ย
ตักพวก
เอ้ข้าวเดียวเถาข้าวเดียว ทีนี้เรื่องวัสดุติดอยู่นี่ เจ้าสิคุ้มคุ้มเลยติเดี๋ยวนี้มันสิบ่แล่นไปทางพุ่นเบิดแล้วติเดี๋ยวนี้
นี่ประเทศจีนเบิ่งหมดเบิ่งแต่ถึงนี่นี่
มี
เอาไม้เนี่ยไปยังมีดอ่ะ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้
ขอแน่ มีอันเดียวลูก หมดแล้วเนาะ
แล้วท่านได้
กำลังเหิบปักพึ่งงาออกอยู่
ที่ตัวเปลือกเอาเก็บไปเด้อ
มันเหลืออย่างเดียว
โอ้ยเนี่ยลืมเอาอันไปรบกวนนะไม่ยาวๆไปนี้กันนึงนะ สองอันก็ได้อันหนึ่งก้อนก็ได้ เบิ่งคนจะดอกให้ได้ดอกเราจะบ่เข้าใจ
ที่จริงท้ายมันต้องทำไปครับผม ไม่น่าดี
พอแล้วหัน หันเนี่ยมันละพี่มันจะบ่โค้ง โค้งเอาซ้ายอันโค้งเอาซ้ายดู